เอามาพบกันสักหน่อยนะครับ วันนี้ไม่มีฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับ มีฟุตบอลอาเซียนครับ ทีมชาติไทยจะบุกไปเยือนสิงคโปร์นะครับ นัดที่ 3 ของทีมชาติไทยกับสิงคโปร์ทั้ง 2 ทีมนะครับ เอาชนะคู่แข่งมาได้ทั้งคู่เลยนะครับ มี 6 แต้มเท่ากัน จากการลงเล่น 2 นัดชนะรวดทั้ง 2 ทีมนะครับ เพราะฉะนั้นค่ำคืนนี้ ถ้าทีมใดเป็นฝ่ายชนะก็น่าจะการันตีเข้ารอบรองชนะเลิศเป็นที่แน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นค่ำนี้ก็ส่งใจไปเชียร์ทีมชาติไทยแบบมีประเด็นมาดราม่าเล็กๆน้อยๆจุกๆจิกๆนะครับ <laughs> อย่าไปถือสาหาความมาเลยนะครับ ก็ยังไงก็เชียร์ไทยแลนด์ทุ่มครึ่งนะครับ ทุ่มครึ่งเร็ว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 กว่าทุกวันนะครับ วันนี้เวลาสิงคโปร์เวลาไทยมันปรับไปนิดๆหน่อยๆเวลาในประเทศไทยทุ่มครึ่งนะครับ ทีมชาติไทยพบสิงคโปร์เชียร์ไทยแลนด์นะครับ ไทยรัฐทีวี HD ช่อง 32 น่าจะถ่ายทอดสดนะผมไม่ได้เช็คนะแต่คิดว่าน่าจะถ่ายนะครับ ก็ติดตามเดี๋ยว หลังเกมผลการแข่งขันเป็นยังไง ค่อยมาว่ากัน เอาแค่นี้แหละวันนี้นะครับ เพราะว่าบอลลีกไม่มีแล้วก็ข่าวในแวดวงฟุตบอลก็น้อยแหละ ตอนนี้เหลือพรุ่งนี้พรุ่งนี้ลิเวอร์พูลมีเกมคาราบาวครับลีกครับนะครับ พบกับเซาท์แฮมป์ตันก็ก่อนเกมเดี๋ยวก็ไม่มานะนะ <laughs> ช่วงนี้ต้องทำตัวดีๆหน่อยเพราะว่า <laughs> สถานการณ์มันเริ่มอุ่นๆแล้วนะครับ เอาหลังเกมมาพบกัน เชียร์ทีมชาติไทยครับ วันนี้สวัสดีครับ